คลิปนี้นะครับเฉลยข้อ 27 นะครับ หน้า 34 ลิมิตของฟังก์ชันนะครับลิมิตของฟังก์ชัน เป็นข้อสุดท้ายนะครับกำหนดนะครับ f(x) มาให้ว่า f(x) เท่ากับ x กำลัง2นะ f(x) จะเท่ากับ x กำลัง3ครับลบ2เมื่อ x นะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 แล้วก็ f(x) นะครับจะเท่ากับเศษ root x บวก 1 ส่วนด้วยรากที่ 3 ของ x ลบ2เมื่อ x มากกว่า 0 มี 2 เงื่อนไขนะครับ เพราะนั้นถ้าหาลิมิต เราก็ต้องหาลิมิต 2 ด้าน อันที่ 1 หาลิมิตซ้ายนะครับ หาลิมิตของ f(x) ก่อน เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางซ้าย เข้าใกล้ 0 ทางซ้ายแสดงว่าเราแทนค่า x น้อยกว่า 0 น้อยกว่า 0 ไปตรงกับตัวนี้ใช่ไหมครับนะ x น้อยกว่า 0 ก็ไปตรงกับเงื่อนไขบน เพราะฉะนั้นมันก็คือลิมิตของฟังก์ชันบนนะครับ ก็จะได้เป็นลิมิตของ x กำลัง3ลบ2เมื่อ x เข้าใกล้ 0 นะครับ แทน 0 เข้าไป take ลิมิตเข้าไปก็จะเป็น 0 ยกกำลัง3ลบ2ซึ่งก็ตอบลบ2นะ ได้ละลิมิตซ้ายต่อไป หาลิมิตขวาก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางบวกนะครับ หรือทางขวาก็คือค่า x มากกว่า 0 นั่นเอง เมื่อ x มากกว่า 0 ก็ไปตรงกับเงื่อนไขล่างนะครับ ก็คือจะได้เป็นลิมิตของฟังก์ชัน root x บวก 1 ส่วนรากที่ 3 ของ x ลบ 2 เมื่อ x เข้าใกล้ 0 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ take ลิมิตเข้าไปเลยนะครับ take ลิมิตเข้าไปก็จะเป็น root ของ 0 บวก 1 ส่วนรากที่ 3 ของ 0 ลบ2นะข้างบนก็จะเป็น 1 ข้างล่างก็จะเป็นลบ2นะครับ เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายก็ได้ละลิมิตขวาก็ได้ละ อันที่ 3 หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 นะครับ เราก็ดูครับว่าลิมิตซ้ายกับขวาเท่ากันไหมนะครับลิมิตซ้ายได้ลบ2นะครับลิมิตขวาได้เศษ1ส่วนลบ2ค่าเป็นไงครับ เท่ากันไหมไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้สรุปว่าไม่มีลิมิตครับ